วันนี้เราจะมา unbox แล้วก็รีวิวคีย์บอร์ด Mechanical ที่มากับฟังก์ชันที่คุ้ม และราคายังจับต้องได้ไปอีก Oh my god
XIUBEST World ซิวเบสเวิลด์
ชิวเบส สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง XIUBEST World กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กับเจ้า Royal Kludge RK68 คีย์บอร์ด Mechanical ที่มีไฟ RGB เอาใจสายลงลิเกอย่างเราสุดๆ แล้วก็ปรับได้หลากหลายสีหลากหลายโหมดมาก เป็นคีย์บอร์ดตัวแรกเลยนะคะ ที่เบสอยากได้มาก ราคาประมาณพันนิดๆ แถมฟังก์ชันก็คุ้มสุดๆไปเลย มาเริ่มกันที่การแกะกล่องค่ะ กล่องก็จะเป็นโทนส้มดำเลยนะคะ แกะเข้ามาข้างในก็จะพบกับน้อนคีย์บอร์ดพร้อมกับใบคู่มือของเขาค่ะ ของภายในกล่องเนี่ยก็จะมีตัวสวิตช์สำรองมาให้ด้วยนะคะ เพราะคีย์บอร์ดตัวนี้เป็นแบบ Hot Swap เนาะ แล้วก็มีที่ดึง keycap มาให้ด้วย สิ่งสุดท้ายที่แถมมาให้นะคะ คือสาย USB Type C ค่ะ จะเอาไว้เชื่อมต่อคีย์บอร์ดกับคอมพิวเตอร์ หรือจะใช้ชาร์จแบตก็ได้ค่ะ มาต่อกันที่ตัวคีย์บอร์ด The Non RK68 กันบ้างนะคะ เริ่มกันที่สีคีย์บอร์ดเนี่ยที่เบสเลือกมาจะเป็นสีขาวนะคะ ซึ่งจริงๆเนี่ยน้อนมีให้เลือก 2 สีด้วยกัน คือสี Black กับสี White ส่วนน้องคนนี้นะคะเป็นแบบไร้สายขนาด 65% อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นะคะว่าสวิตช์ของน้องเนี่ยเป็นแบบ Hot Swap เนาะ สามารถถอดเปลี่ยน keycap ได้ตามใจชอบเลยนะคะ สวิตช์ที่เบสเลือกมานะคะ จะเป็น blue switch เนาะ พอเบสชอบเสียงน้องมาก มันได้ใจเลยค่ะ ใครอยากลองฟังเสียงเดี๋ยวเบสจะมีช่วง ASMR มาฝากด้วยนะ ความน่าสนใจอยู่ที่น้องเป็นคีย์บอร์ดที่ครอบคลุมการใช้งานได้ทุกประเภท ไม่ว่าจะทำงานหรือเล่นเกม อย่างเบสเนี่ยชอบใช้น้องมากๆ เพราะน้องเนี่ยมีโหมดบลูทูธสามารถเชื่อมต่อ iPad หรือ Mac ได้ด้วยค่ะ และอีกอย่างที่ทำให้เบสกดซื้อโดยทันทีเลย คือดีไซน์การออกแบบของน้องเนี่ยเรียกได้ว่ามินิมอลมาก เอฟเฟกต์ไฟ RGB คือเอาใจสายลงลิเกสุดๆมาดูกันที่จุดเด่นของน้องกันบ้างนะคะ คือการรองรับการจับคู่แบบไร้สายได้สูงสุด 5 อุปกรณ์ ซึ่งมากกว่าเจ้า RK61 ที่สามารถจับคู่ได้สูงสุดแค่ 3 อุปกรณ์เท่านั้น หรือจะใช้แบบเสียบสายก็ทำได้เหมือนกันก็แล้วแต่สะดวกเลยนะคะ มีปุ่มคีย์ลัดมัลติมีเดียให้ใช้งานพร้อมรองรับการถอดเปลี่ยนสวิตช์แบบ Hot Swap ด้วยแผงวงจรของคีย์บอร์ด gaming ที่รองรับ Mechanical Switch ไม่ต้องกังวลเลยว่าเราซื้อสวิตช์มาแล้วจะต้องตัดขาน้องหรือเปล่า หมดปัญหาจ้า แต่ข้อเสียที่เบสไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะ คือน้องค่อนข้างมีน้ำหนักนะ สายทำงานนอกบ้านเนี่ยอาจจะต้องคิดหนักหน่อยนะคะ การเชื่อมต่อบลูทูธของน้องนะคะ ก็ง่ายแสนง่ายเลย เปิดสวิตช์ข้างหลังไปที่ on นะคะ อีกสวิตช์หนึ่งปรับไปที่ B โดยสามารถเลือกปุ่ม QWE ได้เลยตามใจนะคะ ส่วนเบสเนี่ยจะเลือกเป็นตัว Q นะคะ กดฟังก์ชันกับ Q ค้างไว้รอจนกว่า Q จะกระพริบนะคะ หลังจากนั้นก็ใช้คอม iPad มือถืออะไรต่างๆ เปิดบลูทูธแล้วก็เชื่อมต่อได้เลยค่ะ เป็นอันเสร็จจ้า มาดูกันที่โหมดไฟทั้งหมดที่มีกันบ้างดีกว่า เป็นยังไงกันบ้างคะกับน้อง RK68 ที่เบสนำมาป้ายยาในวันนี้ น่าใช้ใช่ไหมล่ะ น้องนะคะมีค่าตัวอยู่ที่ 1,890 บาท สำหรับใครที่อยากได้ราคาย่อมเยาวกว่านี้นะคะ ก็ลองมองเจ้า RK61 ไว้ก็ได้ค่ะ แต่ใครนะคะที่อยากได้น้องไปครอบครองเนี่ย เดี๋ยวเบสจะแปะร้านที่เบสสั่งไว้ให้ตรง description นะคะ ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เบสด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย